จิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างอีตุ๊ด The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณได้ยินไม่ผิดครับ ผมบอกว่าจิตวิญญาณ 101 จิตวิญญาณของผู้สร้างอีตุ๊ด The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกร จิตวิญญาณของผู้สร้างอีตุ๊ด The Lord Jesus Christ The Lord Jesus Christ สร้างอีตุ๊ดครับ สร้างคนที่มีสองเพศในเพศเดียวกันครับ มีลักษณะเหมือนพระเจ้า คือมีลักษณะความเป็นหญิงและเป็นชายอยู่รวมกัน แต่พอมาเกิดบนโลกนี้ โลกนี้มันมีอยู่สองเพศ คือเพศหญิงและก็เพศชาย ทำให้ความสมบูรณ์เพศ จะต้องกลายมาเป็นอีตุ๊ดกระเทยทอมดี้อย่างที่พวกคุณเข้าใจกัน คุณต้องยอมรับให้ได้ นี่คือลักษณะธรรมชาติของ The Lord Jesus Christ The Lord Jesus Christ เป็นกระเทยครับ เป็นอีตุ๊ดครับ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของผมเนี่ยเป็นจิตวิญญาณของผู้สร้างอีตุ๊ด เพราะ The Lord Jesus Christ สร้างผมคืออีตุ๊ด และ The Lord Jesus Christ ก็เป็นอีตุ๊ดครับผม คุณต้องรับ nature นี้ของ The Lord Jesus Christ ให้ได้นะครับ คุณครับ ปกตินะครับเมื่อก่อนผมก็กินกาแฟ เหมือนกับคนทั่วไปนะครับแต่ผม เดินทางสายจิตวิญญาณเนี่ยผมก็รู้ว่า กาแฟเนี่ยเป็นอาหารที่ ทำให้ เรามีอีโก้นะครับ ผมก็ลดกาแฟไม่ค่อยได้กินกาแฟครับ แล้ว เมื่อวานผมก็รู้สึกอยากลองดูซิว่าเรากินกาแฟแล้วเรารู้สึกยังไง พอกินกาแฟไปปุ๊บ ผมก็รู้สึก ตอนกลางคืนนะครับนอนไม่หลับมันเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับซึ่งเมื่อก่อนผมไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยเมื่อก่อนเนี่ยกินกาแฟเท่าไหร่ ถ้าจะหลับผมก็หลับได้ แต่ เมื่อคืนนี้ มันรู้สึกอ่อนเพลีย รู้สึกนอน ไม่หลับไม่เต็มอิ่มยังไงก็ไม่รู้ผมก็เลยจะมาถามจิตวิญญาณว่า กาแฟเนี่ยเป็นอาหารที่เหมาะสมกับผมณวันนี้หรือเปล่าถ้าไม่เหมาะสมผมก็จะไม่แดกเลยนะครับเดี๋ยวผมมาถามจิตวิญญาณให้คุณดูกันครับ อันนี้เป็นเพนดูลัมนะครับผมใช้ในการเดินทางสายจิตวิญญาณครับ ผมจะให้คุณเห็นชัดนะครับ ขอเชิญจิตวิญญาณของธีรพงษ์เทพกรมาสิงสถิตอยู่ที่เพนดูลัมมีเรื่องจะสอบถามครับ ถ้ามาแล้วให้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ หยุดนิ่งครับ ผมจะถามจิตวิญญาณว่าณ ปัจจุบันนี้กาแฟเป็นอาหารที่ไม่เหมาะสมกับผม ผมไม่ควรแดกกาแฟใช่ไหมครับ ถ้าไม่ควรแดก หมุน ทวนเข็มนาฬิกา ถ้าควรแดกหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ เห็นไหมครับหมุนทวนเข็มนาฬิกา กาแฟเป็นอาหารที่ไม่เหมาะสมกับผมครับ ผมไม่ควรแดกครับ แดกแล้วรู้สึกอ่อนเพลียเป็น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้นะครับขอบคุณครับอยู่นี่ครับ แล้วผมจะถามว่าแอลกอฮอล์หรือเหล้า ยา หรือ เบียร์เนี่ย เป็นเครื่องดื่มที่ผมควรดื่มใช่ไหมครับ ถ้าควรดื่มหมุนตามเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ควรดื่มหมุนทวนเข็มนาฬิกา ถ้าไม่ตอบให้หยุดนิ่งครับ ชัดเจนนะครับเพนดูลัมหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ควรดื่มครับแอลกอฮอล์หรือเหล้า เบียร์นะครับผมควรดื่มขอบคุณมากครับขอเชิญกลับเข้าที่เดิมครับ และเช้านี้กูก็เรียบร้อย แดกเหล้า แทนการแดกกาแฟ กาแฟทำให้กูอ่อนเพลียที่หาย มึงเห็นไหมว่าความรู้จิตวิญญาณกับความรู้มนุษย์เนี่ยมันต่างกัน ความรู้มนุษย์เนี่ยมันไม่ให้มึงแดกเหล้าเหี้ยแต่กูแดกเหล้าเนี่ยกูแดกทุกวันแดกเพื่อสอนจิตวิญญาณของมึงอ่ะ เพราะมันมีประโยชน์ต่อวิญญาณมึงอีโง่อีโง่อีโง่ อย่าลืมจ่ายเงินค่าเหล้าให้พวกกูด้วยให้กูด้วยสนับสนุนการสอนจิตวิญญาณโง่ๆของกู